รื่องนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยโชคดีก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมไปดูเรื่องสวยๆงามๆพร้อมกับเรื่องสิริมงคลดีกว่าก่อนอื่นขอตั้งวงก่อนเลย
อา ฮะ เพราะ
เผื่อจะมีใครชวนไปรำบ้าง
อ๋อ นึกว่าจะมีใครชวนไปดื่มตั้งวง
ว้า
<chuckles> ยังไง
รำตั้งวงแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะไปที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะที่ลานหน้าองค์พระมงคลมิ่งเมืองมีงานนมัสการค่ะพระมงคลมิ่งเมืองประจำปี
อา ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะฟังชื่องานกันนิดนึงตั้งใจฟังเลยมหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญสองพัน้ห้าร้อยหกสิบหกโอ้โห
อืม โอ โอ้โฮ งานใหญ่งานโตนะเนี่ย
ชื่องานเขาก็แบบเป็นสิริมงคลมากเลยมีขบวนแห่เครื่องสักการะค่ะแล้วก็ขบวนหุ่นฟางพุทธบูชาบรรยากาศคุณผู้ชมดูเอาเถอะค่ะคึกคักจริงๆแหมมันม่วงทั้งงานแบบนี้มันสวยงามจริงๆ
ค่ะ เออสวยเนาะ
แล้วไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะการรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองสุดยิ่งใหญ่สวยงามตระการตามากๆไม่สวยยังไงไหวคุณผู้ชมนี่พระนำโดยนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะน้องนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์
เออ
นางสาวไทยคนที่ห้าสิบสามของเรา
โอ้โฮ สวยจังเลยอะ
แต่งชุดผ้าพื้นเมืองคุณผู้ชมดูตามไปเลยนะคะสวมมงกุฎออกมาร่วมรำด้วยพร้อมกับรองนางสาวไทยแล้วก็นางสาวอำนาจเจริญด้วยค่ะและต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเป็นการกลับมารำตามคำสัญญาอ่าทำอะไรสัญญาต้องเป็นสัญญาเหมือนกันเลย
อืม เออ
น้องนิต้าค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเคยสัญญาเอาไว้ว่าถ้าหากได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนะจะกลับมาร่วมรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองอีกครั้งหนึ่งพอมงลงปุ๊บรีบเลยจ้ะกลับมาทำตามที่เคยสัญญาเอาไว้ค่ะลีลาการไร่รำเนี่ยสุดอ่อนช้อยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นงานใหญ่ด้วยนะเออคุณผู้ชมดูซะก่อนนี่เป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนอ๋อนะคะมีการร่วมรำกับนางรำนะคะชาวจังหวัดอำนาจเจริญด้วยประมาณพันคนสร้างความตื่นตาตื่นใจให้นักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวงานในครั้งนี้มากๆเลยคุณผู้ชมจ๋าระหว่างที่น้องนิต้าเนี่ยเขารำชาวบ้านก็เข้าไปขอถ่ายรูปด้วยเอั
ค่ะ อา อืม ค่ะ <chuckles> น่าร ก
อรำไปรำมาก็เออกระเถิบกระเถิบเออเขาเออกระเถิบนิดนึงเออได้หรือยังได้ยังเออได้แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หนีออกไปอะไรแบบนี้น่ารักนะคะอ่ะสำหรับพระมงคลมิ่งเมืองค่ะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอำนาจเจริญนะเป็นที่นับถือศรัทธาของประชาชนอย่างมากเลยมี
เออ เออ อา ค่ะ
ครับรอบนี้ผู้ติดตามนะครับช่างภาพส่วนตัวเข้ามาถ่ายภาพ
ความเชื่อกันด้วยนะว่าถ้าหากใครมากราบไหว้ขอพรเนี่ยจะสมหวังดั่งตั้งใจคุณผู้ชมค่ะ
เก็บภาพได้เลยนะครับนะครับเดินเข้ามาได้เลยใครที่
โอ้
นะอันนี้เป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ติดตาม
เนาะ
และที่สำคัญได้คนสวยๆอย่างนางสาวไทยของเรานะคะไปรำด้วยแบบนี้สิริมงคลจะไปไหนสาธุ
จริง สาธุ
เอ
คือต้องบอกว่าภาพสวยด้วยเนาะ
อ
บรรยากาศก็ดีด้วย
อืม
อู้ นางรำเขาแต่งองค์ทรงเครื่องกันนะ
ค่ะ
จัดเต็มกันทุกคนนะคุณผู้ชมนะ